สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 28 เมษายน 2566 ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลค่ะ เวลา 14 นาฬิกาวันที่ 27 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา ที่วัดหนองตาแต้ม อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร โดยได้รับเมตตาจากพระราชรัตนวิสุทธิ์เจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เจ้าอาวาสวัดกุยบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมเจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอ และคณะสงฆ์ในอำเภอปรานบุรี โดยมีนายองคลักษ์ทองนิลมนรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานเปิดงาน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นางนภัสนันท์ฉัตรธนาภักดิ์สิริ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หัวหน้าส่วนราชการและพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีดังกล่าว สำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปีพุทธศักราช 2566 จัดขึ้นตามมติมหาเถรสมาคมที่ 733 ปี 2564 ซึ่งกำหนดให้จัดพิธีดังกล่าวในวันที่ 28 ของเดือน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เป็นสถาบันหลักของชาติ เพื่อให้เป็นไปตามมติมหาเถรสมาคมคณะสงฆ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ร่วมกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้กำหนดให้ทุกอำเภอหมุนเวียนเป็นเจ้าภาพจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์จึงได้กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ครั้งที่ 4 ณ วัดหนองตาแต้ม ศาลตัดสินจำคุก 33 ปี 4 เดือนอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านยิงเมียท้องดับค่ะ จากกรณีนายชัยราชวัฒน์เพ็งสว่างหรือป้อม อายุ 37 ปี อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ตำบลห้วยไทรเหนือ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนยิงนางสาวรุ่งทิพย์แสงจันทร์อายุ 29 ปี ภรรยาซึ่งกำลังตั้งครรภ์ 9 เดือนตายทั้งกลม แล้วนำส่งโรงพยาบาลหัวหินก่อนแจ้งว่าภรรยายิงตัวเองตาย โดยเหตุเกิดเมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 7 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่ 27 เมษายน 2566 นางเฉิดโฉมคำตันพี่สาวผู้ตาย พร้อมด้วยพ่อแม่ญาติญาติทนายโนบิและหมอปลาได้เดินทางไปฟังคำตัดสินที่ศาลจังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายชัยราชวัฒน์ผู้ต้องหาและครอบครัวร่วมฟังการไต่สวน เบื้องต้นศาลจังหวัดเพชรบุรีได้มีคำพิพากษาชั้นต้นตัดสิน นายชัยราชวัฒน์เพ็งสว่างอายุ 37 ปีอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ต้องหา ในคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาจำคุกตลอดชีวิต ก่อนลดโทษให้1 ใน 3 เหลือจำคุก 33 ปี 4 เดือน เนื่องจากผู้ต้องหาไม่หลบหนีมาตามศาลนัดทุกครั้ง จากการสอบถามนางเฉิดโฉมคำตันพี่สาวผู้ตายเปิดเผยว่า วันนี้ไปฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้น ซึ่งผู้ต้องหาทำหน้านิ่งๆหลังฟังคำตัดสิน ก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่ใส่กุญแจมือ ด้านครอบครัวผู้ต้องหาหลังฟังคำพิพากษาก็ทำเรื่องขอประกันตัว แต่ตนไม่ทราบว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่ ซึ่งทางครอบครัวตนรู้สึกดีใจมากเพราะความยุติธรรมมีอยู่จริง ขอขอบคุณหมอปลาคุณน้ำฟ้าทนายเกิดผล ทนายโนบิตะ และสื่อทุกสำนักที่ยื่นมือให้ความช่วยเหลือในคดีนี้ หากไม่ได้สื่อและทนายหมอปลา น้องสาวก็คงได้เป็นแค่คดีฆ่าตัวตาย หลังเกิดเหตุทางครอบครัวผู้ก่อเหตุไม่เคยมาพูดคุย ให้กำลังใจหรือขอโทษอะไรกับทางครอบครัวของตนเลย เจอกันแค่ที่ศาลอย่างเดียว หลังจากนี้ทางครอบครัวตนก็จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวอะไรกับครอบครัวผู้ต้องหาอีก ศาลได้แจ้งให้ทางทนายผู้ต้องหาแจ้งให้ผู้ต้องหาหาจ่ายเงินเยียวยาแก่ครอบครัวตน ทางครอบครัวผู้ต้องหาได้จ่ายมาแค่ 200,000 บาท ซึ่งก็ไม่เพียงพอต่อชีวิตที่เสียไป หลังจากนี้ทางครอบครัวต้องรอดูว่าผู้ต้องหาขอยื่นอุทธรณ์ทางครอบครัวตนก็จะให้ทนายไปขอแก้อุทธรณ์ต่อไป
รู้สึก ดีใจค่ะ ดีใจว่าความยุติธรรมก็มีอยู่จริงค่ะ อยากฝากบอกทุกคนนะคะที่ เจอปัญหาแบบนี้คดีแบบนี้ ก็อยากให้สู้ค่ะ หา ว่าความยุติธรรมยังมีอยู่จริงในประเทศไทยนะคะ ใช่ ต้องขอบคุณหมอปลา ขอบคุณคุณน้ำฟ้า ขอบคุณท่านทนายเกิดผล ขอบคุณท่านทนายโนบิตะ และสื่อทุกสำนักค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ให้ความช่วยเหลือยื่นมือเข้ามาช่วย ถ้าไม่ได้สื่อถ้าไม่ได้ท่านทนายทั้งสองและหมอปลา ก็คงน้องก็คงจะได้ เป็นคดีฆ่าตัวตายอะค่ะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติขับขี่รถจักรยานยนต์ล้มบาดเจ็บสาหัสค่ะ เวลา 20 นาฬิกาวันที่ 27 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักลื่นล้ม มีผู้บาดเจ็บสาหัส 1 ราย บริเวณชะอำใต้ซอย 6 ถนนเจ้าราย อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมประสานกู้ภัยสว่างสรรเพชรให้การช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณทางแยกข้างโรงแรมโนโวเทลชะอำ พบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีขาวดำ ป้ายทะเบียนขอไข่งองูนอหนู 551 จังหวัดเพชรบุรี ล้มอยู่ข้างถนนในสภาพด้านหน้าแตกได้รับความเสียหาย ใกล้กันพบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติชายหนึ่งราย ในสภาพล้มคว่ำไปกับพื้น มีบาดแผลที่ศีรษะขนาดใหญ่ มีเลือดไหลออกมาจำนวนมากบาดเจ็บสาหัส ทราบชื่อคือนายวีเมนรัตอีลิก สัญชาติสวีเดน กู้ภัยเร่งทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลชะอำ จากนั้นส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี จากการสอบสวนทราบว่านายวีเมนรัตอีริก เป็นนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวที่ชะอำนานกว่า 4 เดือนแล้ว ซึ่งเดือนหน้ากำลังจะบินกลับประเทศ ก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพักที่แยกหนองแจง ก่อนเลื่อนกรวดข้างถนนขณะกำลังเลี้ยวรถเข้าซอยจนรถเสียหลักล้ม ศีรษะกระแทกพื้นอย่างแรงได้รับบาดเจ็บสาหัสดังกล่าว และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่อง4เจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965244 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ